เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
สวัสดีครับเกิดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เอฟ ซี เฮ้ยจอดข้างทางเลย
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคน
โอ้โห
สุดตกใจเลย
เฮ้ยอะไรทำอะไร นี่เอฟ
ไปไหนมา
ซี เรากำลังขับรถกลับนะเจอพี่บ่าวข้างทางนะ เอฟ ซี
ทำอะไร
เห็นยืนตะคุ่มตะคุ่มทำอะไรอยู่ไม่รู้เมื่อกี้นี่
ไม่เอ๊ะ
ผมเห็นนะนะเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะยังจับอยู่เลยนะ
ถามทำไมมีอะไรเนี่ย
ไอ้ยอ
ผู้ที่บอกว่าไม่ใช่เจ้าค่อยบอกว่าพี่เบา
เออทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าไปทำอะไรมา
ใช่ได้ยังไง
แต่บวม
ทำอะไรนี่
บวม
มันไม่ใช่เจ้าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนทำอะไรอยู่เมื่อกี้นี่
บวมบวมเนี่ยทำไม
แล้วทำไมรูดซิปอ่ะ
เหรอ
ทำไมมีเรื่องอะไรจอดรถจอดทาง
เอาถ่ายคลิปสิ
ทำไม
ถ่ายสิโทรศัพท์นะ
เบ็ดเลือกกี่เพชรนี่
เอากี่เปอร์เซ็นต์เอา
เยอะ
ถ่ายถ่ายถ่ายต้อง
ให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่าย
ถ่ายถ่ายก่อนเออถ่ายถ่ายเข้าไป
ได้เท่าไหร่ก็เอากี่นาทีก็เอา
บาทเตะสวยครับ
เจ้าตกใจอยู่บ่
ไม่ตกใหญ่ถูกไหม
เหรอ
ถ่ายมือด้วยหรือเปล่า
เมื่อกี้ขับรถมา
อ่าบาทครับผม
เจอพี่บ่าวโอ้เราก็ขวางทางเขาเลยไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวขยับรถก่อนอ่ะ
เดี๋ยว เออ
เบรกหัวทิ่มเลยอ่ะเมื่อกี้
อ่ะถือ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 หน่อย
เออเหลือเบ็ดเหลือหนึ่งเส้นนะทำนี่อะไรเนี่ย
ปิดกระโปรงหน่อยแป๊บนึง
ขยับรถก่อน
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
จะทำไมด่วนไม่มีอะไรหรอ
โอ้ขยับรถแบบไม่ปิดเลย
จะให้อะไร
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
รู้
อะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะเลยไปบ้านพี่บ่าวแล้วเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว
แต่ค่อยเห็นเจ้าก่อนค่อยว่าเป็นเจ้าค่อยน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาใช้บัวใช้
อืม
แบตอะไรจะหมดเจ้าไม่ชาร์จแบตไว้บ่
บัวเนี่ย ไม่อะไรก็ไม่ได้ชาร์จเนี่ยชาร์จนี่แหละชาร์จหมดแล้ว
เออคลิปสั้นคลิปสั้นไม่เป็นไร
แต่ยุ่งเหรอ ไว้รอเห็ดไม่เห็ดเห็ดอะไรไม่มีเลย
ไม่ใช่หรอกถึงเจ้าเจ้าก็ไม่บอกเจ้าจะหลอก
ไปล่าหาเห็ดเหรอ
ไม่ไม่มีมีแต่มีก็บอกจะบอกทำไมล่ะ
ค่อย
อืม
โทรหาค่อยเลยนะถ้าเจอ
พี่บ่าว
โอ้
เห็ดน่ะ
เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันพี่บ่าว
ยจะว่า เออเอา
เจอพี่บ่าวข้าง
หลังจากที่เรากลับบ้าน
เออ
นะหลังจากไปไปเดี๋ยวถือให้อันนี้คนบ้าเห็ดใน เอฟ ซี ไป
ทำไม
หลังจากที่เรากลับบ้าน
เหรอ
กลับไปถึงบ้านแป๊บเดียว
เออ
มีสายโทรศัพท์จากพนักงาน
เออ
โทรมาบอกให้มารับของ
เหรอ
อ่าด่วนมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้อยู่ร้านอยู่กุสุมานอ่ะร้านไทยฟู้ดที่เปิดใหม่น่ะ
อะไร โอ้ โอ้
เพิ่นซื้อของให้
เหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
แล้วผู้ใหญ่ใจดีก็โทรมาบอกอีกทีว่าซื้อของไว้ให้นะไปรับด่วน
อ๋อเหรอ
เราก็เลย
โอ้
หมูหนึ่งกิโลให้พี่บ่าว
เพิ่นก็เลยแบ่งให้
นะครับผม
ไอ้ย่อ
โอ้มากลางทางเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรเซอร์ไพรส์ข้างทาง
ครับโอ้ครับ
เซอร์ไพรส์ข้างทาง
ขอบคุณมากครับโอ้ครับเอาใส่ถุงดิโอ้โห
หนึ่งกิโลไปปิ้งไป
ไป
อ๋อผมต้องต้องไปหาหนูใช่ไหมเนี่ย
ทอดไป ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ลองแล้ว
เจ้าก็ได้อาหารแล้วน่ะ
เออโอ้นะครับผมมีชื่อเปล่า เอฟซีมีชื่อเปล่า
มีที่ไหนไปหาหนูเจอหมู
เอฟ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
เพิ่น ผู้ใหญ่ใจดี
เพิ่นไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อแล้วครับผม
เพิ่นเมตตาเราตลอดที่มา
โอ้นะครับผมโอ้
และที่สำคัญเพิ่นช่วยเหลือตลอด
หา นี่นี่นี่ จะดูนี่พรุ่งนี้
ครับ
ไปดูพรุ่งนี้เราเมนูตอนเที่ยงด้วยกันน่ะ
โอ้นะครับผม โอ้นะครับโอ้
นี่นี่นี่เจ้ามาดูนี่
คือ
ครับ
ไปดูไปดูไปดู
โอ
ไปดู
หัวหมู
้
หัวหมูก็มี
เหรอ
ย่าง
โอ้นะครับผม
หัวหมูอันนี้คือเราเอาไว้กินด้วยกันตอนเที่ยงหรือว่าจะกินด้วยกันตอน
โอ้โอเคโอเคได้ครับผม
เออตอน
เย็นก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยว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 ไปหา
ไหนก็ได้
เออ
ไก่นี่
เอาอย่างนี้เจ้าเอาเนื้อหมูของเจ้าเนี่ยกลับไปให้แม่เจ้าทำ
เดี๋ยวนะ
นี่
แล้วเจ้ามากินกับพวกคอย
พี่มาหานี่
เออเออ
ก็ได้
ไก่อืม
อ่า
เออ
หัวหมู
มัน
แช่ไว้ก่อน
มาหมักย่าง
เอาละ
ก็ได้
อะไรก็ได้
โอเคโอเคโอ้ขอบคุณมากครับผม
เออ คือ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยท่านเห็นว่า
ครับผม อ่า
อ่าพี่เอกกับพี่บ่าวเนี่ย
ครับ
ส่วนส่วนใหญ่ตอนเย็นตอนเช้าเนี่ยอยากจะ
ไม่ค่อยได้
อืม
ทานข้าวกับครอบครัว
อืมครับผม
ไม่ค่อยได้มาทานกับพวกผม
เออเดี๋ยวครับ
เพิ่นก็เลยเมตตาซื้อแยกให้เลย
อืมขอบคุณมากครับผม
อ่า
เผื่ออยากไปทานกับแม่กับพ่ออะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอครับผม
เออ
นะคะ
นั่นก็เลยนั่นแหละ
ขอบคุณมากเนาะ เราก็ขอบคุณมากครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อืม ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้บ่อยมากเลยนะ
ที่เมตตาพวกเราเนาะ
ใช่นะครับ
ท่านสนับสนุนเราบ่อยบ่อย
โอ้นะครับ
พี่เดตาดีมากเลย
อ่า
เหรอ
อ้าวเขาเห็นพี่บ่าวเดินดุ้มๆนะว่ะ
เหรอ
ว่าวิ่งวิ่งวิ่งหลบอยู่
โอ้โห
วิ่งไม่ทันหรอกค่อยตาแล้ว
อ๋อจะวิ่งหลบเหรอ
เออ ไม่อยากเจอเลย
ไอ้ยา
เพราะอะไรรู้หรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่รู้ว่ามีหมูอยากเจออยู่
ว่าอะไร
กลัวว่าได้เห็นแล้วเราไปแย่งเก็บ
ไม่ใช่ใช่ใช่ป่าไม่มีปกติไม่มีเห็ดอะไรก็ไม่มีเลย
อ๋อเห็นรถเราแล้ววิ่งหลบเลยเมื่อกี้นี่ไอ้ยา
เออ
ไม่ใช่หลังต้นไม้มีใครแอบอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยว
ไม่มีเลยล่ะ
มีอะไรหรือเปล่าอยู่หลังต้นไม้นะคุณทำอะไรมาหรือเปล่านี่
ไม่มีไม่มี ทำอะไรกัน
อุ้ยสิบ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 
เฮ้ยมัน
ตาคลิป
ไอ้ย
ไม่ได้ใส่กางเกงในจะ
สั้นไม่ต้อง
า
บอกให้มั่วนะเอามั่วนะโอเคนะผมก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะให้กลับให้คุณ
อืม
โอเค
ยาย
คลิปนี้ก็ประมาณ
อ่า
หนูหนูผมก็ไม่ใส่เลยแหละไปกลับก่อน
นี้ สวัสดีค่ะ
ไปกลับกลับ
อืม
โอเคแบตหมดแล้วนะครับขอบคุณนะ
ไป
แบตโทรศัพท์ก็หมด
ใช่นะครับผมโอ้
โอ้ไปส
ตกใจหมดเพียงจอดกลางทางนี่ว่ามีเรื่องอะไร
เออผมก็ตกใจนะเห็นเถียงกันเลยว่าพี่บ่าวพี่เอาอ่ะพี่บ่าวไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้ค่อยว่านะพอเถียงกันใจขาดเลย
โอ้ ครับ เออ เออ เออโอเคโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
เออ สรุปก็คือพี่บ่าวใน เอฟ ซี
อืมแกแกช่วยตลอดใช่ไหม
คนนี้บ่อยมาก
อ๋อเหรอ
อ่าท่านไม่ประสงค์นามแล้วก็ช่วยเหลือเราบ่อยมอบ
โอเคนะครับ สาธุนะครับผม
โน่นมอบนี่ให้เราตลอด
ครับผม
เออ
เราก็ทำความดีต่อไปเนาะ
และที่สำคัญเรียนเชิญไปกินหัวหมูอะไรด้วยกันได้
เออถ้าไม่ผมอาจจะลงไปข้างล่างก็มีนะวันนี้นะ
อ่า
ถ้า
ถ้าคุณมีเมนูอะไรอยากทำเกี่ยวกับหัวหมูมาเลย
อ๋อถ้าไม่เห็นผมก็ต้องตามเพราะว่าผมอาจจะมีธุระอยู่
มาเลย อืมเออผมเข้าใจอยู่ผมผมไม่ตามหรอกวันนี้
โอเคโอเค
ช่วงสามสี่วันเนี่ยผมจะไม่ไม่ยุ่งอะไรกับคุณละ
โอเค
ผมจะปล่อยให้คุณแบบ
อ่า
เต็มที่
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
โอเคเดินตามไปกลับไป
อ่า เพราะว่าช่วงนี้พี่บ่าวก็ เอ่อรู้สึกว่าน้องสาวมาเนาะ <laughs> น้องสาวมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนะอาจจะ อยู่กับน้องสาวใน เอฟ ซี
มันออกแล้ว นี่ไงกองสระนี่ไงนั่นนะ
แจ๋วเลย อ่ะโอเคครับพี่น้องเราก็เซอร์ไพรส์ครบคนแล้ว กลางทางเลยเนาะไม่น่าเชื่อ <laughs> เอาแบบไม่ตั้งตัวเลย เอฟ ซี นะครับโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้เดินทางกลับก่อนสวัสดีครับ